นานานาคนคนคน
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สำหรับชีวิตของต๋องแล้วไม่ว่าจะอยู่ในช่วงชีวิตใด ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงชีวิตของความรุ่งโรจน์สุดๆ ประหนึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษของคนทั้งประเทศ หรืออยู่ในช่วงขาลงของชีวิต ชีวิตของต๋องก็จะมีบุคคลคนหนึ่งที่ยืนอยู่เคียงข้างเขาตลอดมา ไม่ว่าเขาจะประสบชัยชนะ หรือว่าประสบความพ่ายแพ้
ภะวันตุเต
เวลาต๋องมีปัญหาทุกข์ใจเกี่ยวกับเส้นทางสายอาชีพของเขาเวลาการขึ้นลงการอะไรพวกนี้ในช่วงแรกๆที่ยังอาจจะปรับตัวไม่ได้ต๋องมาปรึกษาคุณแม่บ้างไหมครับ
ก็มีค่ะ ก็บอกว่าให้ลืมที่สุด ให้ลืมเร็วที่สุด ความพ่ายแพ้หรือความเจ็บปวดเนี่ย
อืม
มันคือเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณค่า ที่จะผลิดอกออกผลในวันหนึ่งข้างหน้า
ครับ
นะคะลูก แต่อย่าไปยึดติดกับมัน
อืมตอนที่เขาบอกว่าบางทีเขารู้สึกเศร้าใจหรือบางทีรู้สึกว่าเจ็บปวดกับผลการแพ้ชนะนี่คุณแม่เจ็บปวดกับเขาด้วยไหมครับ
เดี๋ยวจะ โอ้แม่คิดว่าแม่มากกว่า แต่แม่ก็ใช้ธรรมะ
อืม ครับ
พอขึ้นมาแล้วแม่ก็รู้ว่าแม่ต้องผ่านให้ได้ แล้วก็พยายามวางเฉยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ ก็รู้ว่า สิ่งเหล่านี้ เราไปยึดติดไม่ได้
อืม
ที่ไป เราทำดีที่สุดแล้วอะนะคะ แต่เมื่อยังไม่ได้ มันก็สุดแท้แต่ว่า ความสามารถเรามีแค่ไหนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคนที่มีความสามารถมากกว่าเราก็มี
ครับ
นะคะ แล้วก็เราคงไม่เป็นที่หนึ่งได้ตลอดไป แต่ต๋องก็พยายามค่ะ
อืม
เขาคิดว่าเขาเกิดมาแล้วเขาอยากจะทำให้ดีที่สุด
ครับ
นะคะ และอย่างต๋อง แม่ก็รู้มันเป็นสัจธรรมว่า ไม่มีนักกีฬาคนไหนเป็นหนึ่งในโลกได้ตลอดไป
ครับ
ไม่มีใครหรอกลูก มันมีมาแล้วก็ มันเหมือนกับสมบัติผลัดกันชม
อืม
มันจะเปลี่ยนกันไปเรื่อยนะคะ
ครับ
มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็บอกถ้ารู้ถึงข้อเท็จจริงลูกลองคิดดูซิถ้าเราเกิดเสียใจเนี่ย แล้วเรากับ ความสูญเสียตรงนี้เราใช้เวลากับมันมากเนี่ย เรายิ่งขาดทุน
อืม
ยิ่งเสียใจมากเท่าไหร่ให้รีบมันเร็วที่สุดเท่านั้น เราได้เปรียบที่สุด
อืมครับ
เพราะมันแพ้ไปแล้ว แล้วไม่มีใครอยากแพ้ โดยเฉพาะต๋องเขาไปเน้นตรงนี้มาก มันก็ต้องชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับช่วงนี้คุณแม่จะเห็นความพยายามกับพลังในตัวเขามากเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ค่ะเขามีความมุ่งมั่น
อืม
ที่จะกลับไปใช้ เลขเดิมนะคะ
ครับ
หรือเป็นเลขตัวเดียวที่เขาเคยเป็นมาก่อนเนี่ยเขาพยายามเขาแม่เห็นเขาว่าเขาพยายามทำจุดนี้อยู่ก็แม่เคยถามเขาว่า ถ้าลูกจะถูกลอตเตอรี่ 2,000 กว่าล้านที่อังกฤษเนี่ยมาถูกที่
อืม
2,000 กว่าล้านกับแชมป์โลกลูกจะเอาอย่างไหนเขานิ่งแล้วก็ตอบ ว่าเขาขอเป็นแชมป์โลก
<chuckles>
เขาบอกว่าถ้าหากว่าเขาได้เงิน
อืมอืม
2,000 กว่าล้านแล้วเขาแพ้เนี่ยเขาแพ้ตลอดชีวิต
ครับ
แต่เขาได้แชมป์โลกศึก เขาเกิดมาเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้ว
อืม
เป็นเขาเป็นลูกผู้ชายก็ต้องสู้ แต่ในความหวังลึกๆแม่ก็ยังหวังอยู่
ครับ
ต๋องก็ยังลึกๆก็ยังหวังอยู่ แม้ความฝันนั้นมันไม่เป็นความจริงหรือจะเป็นจริงอันนี้สุดที่เราจะรู้ได้
อืม
แต่แม่ก็ยังหวัง
ครับ
ต๋องก็ยังหวัง
ไอ้เรื่องเขาเนี่ยการฝึกซ้อมอะไรเนี่ยเขาดีมากนะขยันซ้อมจริงๆ
จะแทงดีไม่ดีเขาก็จะซ้อม 7-8 ชั่วโมงทุกวัน
เรื่องอายุว่า2-30ขึ้นไปเนี่ยมีปัญหาไม่คงมีปัญหาครับผมคิดว่ามีปัญหา
ต๋องนั้นถ้าหากว่า ยังขยันซ้อมเหมือนทุกวันนี้เขาจะเล่นได้หลายปีทีเดียว
ไอ้เรื่องสภาพจิตใจนะเขาไม่มีปัญหาอะไร หัวใจเขานะเกือบ 100%
มันเหมือนการต่อสู้กับตัวเองนะฮะจากเคยติด1 ใน 16อันดับ3สูงสุดของโลกนะครับ ผมว่าอย่างน้อยถ้าเขากลับมา1 ใน 16อีกครั้งเนี่ยผมว่าเขาประสบความสำเร็จ นะครับมันท้าทาย
ต๋องซ้อมอย่างนี้มากี่ปีละตั้งแต่สมัยแรกๆเลยหรือเปล่า
20 กว่าปีแล้วครับ
20 ปีแล้วนะอืม
ครับอย่างต่ำ20 ปีแล้วก็ คือผมจะบ้าอยู่2-3 ปีครับแบบบ้ามากคือซ้อมซ้อม คือซ้อมอยู่บนโต๊ะสนุกมากกว่าอยู่บนเตียงนอนนะครับผมว่า
อืม
ซ้อมมาก
จริงๆช่วงเวลานี้ที่ต๋องต้องการพยายาม คือพยายามกลับเข้าไปอยู่อันดับ32อีกทีนะจริงๆต๋องต้องการพิสูจน์อะไรด้วยหรือเปล่าครับ
ก็พิสูจน์หลายๆอย่างพิสูจน์หนึ่งเพื่อตัวเองด้วยว่าหนึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ายังทำได้อยู่หรือเปล่านะแล้วก็
อืม
พิสูจน์ให้ตัวเองพิสูจน์ให้ ครอบครัวให้ประชาชนคนไทยแล้วก็
ครับ
ในเพื่อนร่วมงานด้วยกันซึ่งแต่ละคนมันก็เหมือนทิ้ง
อืม
question mark เอาไว้ว่าเอ๊ะ
อืม
มันจะกลับมาอีกหรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ยมันจะทำได้หรือเปล่าเนาะซึ่งทุกคนแต่ทุกอย่างก็แม้กระทั่งเป็น question mark ให้ผมและตัวเองก็เนี่ยแหละเป็นอะไรที่ท้าทาย
การกลับมาซ้อมหนักและกลับเข้าไปอยู่นั้นอันดับที่32ใหม่เนี่ยมันเหมือนกับการเอาชนะตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะต๋องว่ามันต่างจากครั้งแรกยังไงบ้างการเอาชนะตัวเองในครั้งนี้กับครั้งต้นนะ
ครับ อ๋อมันต้องต่างกันแน่นอนนะเพราะว่า จิตใจการออกคิว คือหลายๆอย่างเนี่ย คือเหมือนกับว่าการเราไปเล่นตอนนี้คือเหมือนเขารู้เราหมดแล้วตอนที่ผมขึ้นใหม่ๆเนี่ยคือเหมือนคือแบบเรายังไม่เขาไม่รู้เราเราก็ไม่รู้เขา คือจุดอ่อนผมเยอะมากโดยเฉพาะจิตใจนะจิตใจผมเนี่ยมัน ไม่คงเส้นคงวา เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่ส่วนมากจะไปหนักทำไม่ดีคือว่าไม่ค่อย มันจะ ต้นดีปลายแผลวอะไรเงี้ยซึ่งตัวเองก็ ไม่ใช่ชอบนะในสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ไม่ใช่ชอบคือว่าตัวเองก็กำลังค้นคว้าอยู่เอ๊ะทำไมตัวเองถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงอยู่ดีก็ช็อตไปอยู่ดีอะไรอันนี้แหละมันจะเป็นการยากที่ว่าเราจะกลับไปอีกครั้งเพราะว่าเรารู้ว่าจุดอ่อนเราเยอะเมื่อก่อนเราแทบจะไม่รู้ว่าจุดอ่อนเรามีอะไร
ต๋องว่ามีอะไรบ้างจุดอ่อน
จุดอ่อนเพราะว่าจิตใจนะหนึ่ง จิตใจความมั่นใจของผมเนี่ยสองสมาธิ
คือมันมาหายหายเหรอ
นะฮะมันจะมามันมาหายแล้วก็การออกคิวของผมมันไม่เหมือนเดิม
ครับ
นะฮะเพราะจะให้เหมือนเดิมผมคิดว่าแต่ละคนไม่เหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะว่า อายุเริ่มมากขึ้น หน่วยก้านกระดูกกระเดี่ยวมันไม่เหมือนเดิมนะฮะการความนิ่งความอะไรแม้กระทั่งสายตาด้วย
อืม
มันทุกอย่างมันต้อง balance กันหมดผมคิดว่า ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดฮะ
ได้เป็นเหมือนเงาตามกัน เผชิญคืนวันข้างใน ได้เก็บมาคิดได้มองชีวิตเข้าใจ ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็นอยากเย็นจะยอมดิ้นรนคน
ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาในฐานะของนักสนุกเกอร์อาชีพต๋องต้องตระเวนเดินทางไปแข่งขันหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในแถบยุโรปหรือว่าประเทศในแถบเอเชียอย่างวันนี้ต๋องมีทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศฮ่องกงครับอาจจะไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์สำคัญอะไรแล้วก็ไม่มีผลต่อการจัดเก็บคะแนนในอันดับสนุกเกอร์โลกแต่ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นการพบกันระหว่างนักสนุกเกอร์ชั้นนำจากยุโรปแล้วก็นักสนุกเกอร์ชั้นนำจากเอเชีย ฝั่งตรงกันข้ามนั่นก็คือสนามแข่งขันครับที่จะใช้เป็นที่ดวลฝีมือกันในค่ำคืนวันนี้ ถึงแม้ว่าอันดับโลกของต๋องจะหลุดไปจากอันดับ 32 คนแรกของโลกแล้วนะครับแต่ทุกครั้งที่มีการปะทะกันระหว่างนักสนุกเกอร์ชั้นนำจากยุโรปแล้วก็นักสนุกเกอร์ชั้นนำจากเอเชียชื่อของต๋องศิษย์ฉ่อยหรือว่าเจมส์วัฒนาก็ยังคงเป็นตัวเลือกแรกๆนะครับที่ถูกหยิบขึ้นมาอยู่เสมอ โดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศฮ่องกงนะครับแม้ว่าจะห่างหายจากการแข่งขันในลักษณะนี้ไปเกือบ10 ปีแต่ชื่อของเจมส์วัฒนาก็ยังคงเป็นชื่อที่ติดปากในแวดวงของแฟนสนุกเกอร์ชาวฮ่องกงอยู่ครับ
James.
Hi,
Oh, sorry. Hey. You okay? I call you when you go.
You better?
Yeah, his son love very much. What's your son name? Two.
Charles.
Charles. To Charles. Yeah. Charles.
Charles.
ตอนนี้การแข่งขันใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ บรรดาคนดูก็กำลังทยอยเข้าไปจับจองที่นั่ง เห็นว่าคืนนี้ บัตรจำนวน 1,000 ใบขายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในครับ
Bye. Yeah.
The match will start at 8 o'clock.
Oh, just
อย่างเวลาแข่งนี้เวลาเขาเฮเฮเงี้ยต๋องตื่นเต้นไหม
ก็อย่างตอนนี้คุยกันเราไม่รู้หรอกต้องออกไปก่อนถึงจะรู้เพราะบางทีไอ้บรรยากาศตรงนี้มันเงียบดิแต่ตรงนู้นมันไม่เหมือนกันไอ้ตอนเด็กๆเราชอบนะตอนนี้เหรออาจจะแบบบางทีมีกลัวๆบ้างไงกลัวเราแทงไม่ดีอะไรอย่างนี้โอ้โหก็ถึงบอกว่าเราต้องจิตใจเราต้องเข้มแข็ง วอกแวกไม่ได้ต้อง แล้วเวลามันไปเนี่ยยากที่จะเอากลับนะในระหว่างเกมนะอันนั้น ต้องระวัง
ต๋องว่าการจะกลับมาของต๋องเนี่ย มันจะต้องอาศัยถึงปาฏิหาริย์ไหมหรือมันอาศัยแค่ความสามารถแล้วก็ความมั่นใจ
มันอาศัยหลายอย่างนะทั้งฝีมือด้วยทั้งความมั่นใจด้วยทั้งสมาธิด้วย
ครับ
ทั้งการเข้าเกมด้วยทุกอย่างมันต้องเข้ากันหมดเลย จะให้ผมแทงดีอย่างเดียวแล้วโชควาสนาก็ต้องดีด้วย
ครับ
ถ้าแทงดีโชควาสนาแล้วไม่ช่วยเพราะ อยู่ในระดับมือโปร top เนี่ยถ้าเกิดเรา แค่โชคเราไม่ดีแค่ครั้งเดียวแหละเราก็แพ้ได้แล้ว ใช่ไหมเพราะพวกนี้เขาแน่นอนกว่าเราเยอะพูดตรงๆนะครับเขาแน่นอนกว่าเราเยอะ
ครับ แต่ว่าการที่จะทำให้เรากลับมาแน่นอนได้เหมือนเดิมนี่มันจะต้อง
ก็ยกตัวอย่างอย่างที่ว่าถ้าต๋องสามารถเก็บเกี่ยวชัยชนะได้มากขึ้น กว่าใน 5-6 ปีที่ผ่านมาก็ทุกอย่างก็เป็นแน่นอนนะเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนสู้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ารอตรงนั้นอยู่แค่นั้นเองว่าถ้ากลับมาได้
ครับ
แต่ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะการพูดเนี่ยมันง่ายต๋องว่าแต่ว่าเราก็พยายามทำอยู่เพราะต๋องก็คิดว่าประชาชนคนไทยก็ยังรอชมอยู่ที่ว่า
ครับ ครับ
รอวันนั้นเหมือนกับที่ผมรอเหมือนกันเพราะว่าแต่ว่าทุกอย่างมันก็ ไม่แน่นอนฮะอย่าไปคิดว่ามันจะต้องแน่นอนแต่ก็มันดีเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นไง <laughs> เดี๋ยวก็รู้ ก็
G. To breakfast.